สวัสดีค่ะ Apex Cook ค่ะ วันนี้เรามาทำหนึ่งในเมนูเกาหลี นั่นก็คือคาจีบกกึม หรือว่าผัดมะเขือ
วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีมะเขือม่วง เห็ด พริกชี้ฟ้าแดง ต้นหอม กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ
ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมันพริก น้ำตาล งาขาว โคชูจัง น้ำมันหอย น้ำมันงา
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็มิริน
ส่วนเกลือเราจะมาใช้ล้างผักกันนะคะ
เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เราไปเริ่มทำกันค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาหั่นมะเขือม่วงกันเลยค่ะ หั่นไม่ต้องบางมากไม่ต้องหนามากนะคะ
เสร็จแล้วเรามาแช่มะเขือม่วงกันต่อเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ
มะเขือม่วงเสร็จแล้วเรามา
หั่นเห็ดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดโคนมันออกก่อนนะคะ
ทำเหมือนกันเลยนะคะ แช่เกลือ
ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย เราจะแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ระหว่างรอเห็ดแล้วก็มะเขือนะคะ
เรามาหั่นหัวหอมกันต่อเลยค่ะ หัวหอมเราใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ
เสร็จแล้วต่อด้วยต้นหอมค่ะ
แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงกับเห็ดที่เราแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ล้างน้ำออกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราไปผัดกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลางนะคะ อย่างแรกเราก็จะใส่น้ำมันพริกค่ะ ใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ กระเทียมค่ะ ต้นหอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือม่วงแล้วก็เห็ดเลยค่ะ ใส่พริกค่ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนค่ะ โคชูจังครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ
จากนั้นใส่มิรินสองช้อนค่ะ
แล้วเราก็ใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็พริกเลยนะคะ น้ำมันงาครึ่งช้อนค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายใส่งาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนู
กาจิบกกึมหรือว่าผัดมะเขือนะคะ
เมนูต่อไปเราจะทำเมนูอะไร
ฝากติดตาม Apex Cook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ